สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับนานาสาระ วันนี้ ก็ออกนอกเรื่องพวกเกี่ยวกับงานช่างนะครับ ก็จะชวนมาดูเกี่ยวกับทางเกษตรบ้างนะครับ มีเทคนิค ดีๆอยากจะ แชร์ต่อนะครับ ก็คือการ เสียบข้างเสียบยอดมะม่วงนะครับ วันนี้นานาสาระ ก็ จะนำเสนอ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะครับสองวิธีนี้ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวให้ไปดูเลยครับว่า มันเป็นยังไงที่ผมว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ เดี๋ยวขอสลับกล้องนิดนึง โอเคครับ ก็ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ เออมันจริงไม่ต้องบอกก็ได้เนาะทุกคนนั้นรู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะมะม่วง อันนี้เป็นพันธุ์โชคอนันต์ครับ ฝั่งนู้น น้ำดอกไม้สีทอง กำลังห่อครับติดลูกปีแรกครับเพิ่งติด โอเคมามาที่เรื่องของเราดีกว่า นี่ครับ มันมีอยู่สองเทคนิคครับ ทำเปรียบเทียบกัน โอเคกะเอาออกหน่อยมองไม่เห็น ก็คือการเสียบยอดแบบนี้ ครับโอ้โฟกัสไหม โฟกัสโฟกัสหน่อยอ่านี่ครับ เราเสียบยอด แบบนี้ ครับ กับ เสียบเข้าข้างๆแบบนี้เลย นะครับ สองวิธีนี้ ต่างกันยังไง เทคนิคทำคล้ายๆกันครับ คง ไม่ต้องไปบอกเนาะว่าวิธีไหนทำยังไงแบบไหน เพราะว่ามีหลายช่องแล้วนะครับผมเห็นเขา ทำคลิปสอนกันเยอะแยะละวิธีเสียบข้างมะม่วงทำยังไง เสียบยอดทำยังไงแบบไหนวิธีพันเทปทำยังไง มีหลายช่องให้ทำแล้วครับ แต่ว่า ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าวิธีนี้ กับวิธีนี้ต่างกันยังไง ผลลัพธ์มันนะครับมันต่างกันยังไง กิ่งนี้วิธีนี้ อายอดนี้แล้วกันผมเสียบ วันที่หนึ่ง นะครับวันที่หนึ่ง เมษาปีหกห้าเรานี่เอง ส่วนอันนี้ก็ เสียบ วันที่ ยี่สิบเก้ามีนา ครับยี่สิบเก้ามีนา จะสังเกตว่าอันนี้ กลับกลับมาที่อันนี้ครับ กลับมาที่อันนี้ แตกยอดแล้วนะครับ มียอดโผล่มาแล้ว เนี่ยครับ จะเห็นแล้วว่าเขา แทงยอดออกมาแล้ว อันนี้ผมพันแบบเว้นตาแตกไว้นะครับ ผมก็จะพัน พันแล้วก็เว้นตาแตกแล้วก็พันหุ้มยอดไว้ สองวิธีนี้ต่างกันคือไอเนี่ยผมไม่ได้ตัดทิ้ง ส่วน วิธีเนี้ย ผมตัดทิ้งเลย แล้วผมก็เสียบ นะครับ ซึ่งทางวิชาการผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เอาว่าสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมปฏิบัติคือ ผมตัดแล้วเสียบเนี่ย ยอดของมัน มาเร็วกว่าครับ การแทงยอดการเจริญเติบโตของเขาจะเร็วกว่า เร็วกว่าวิธีที่ เราไม่ได้ตัด ต้นตอเดิมทิ้งนะครับ สันนิษฐานนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้มีความรู้ทางเกษตรไม่ได้เรียนเกษตรมา ผมคิดว่าเดิมเขาส่งอาหารจากลำต้นนะครับ หาขึ้นมาขึ้นมาเลี้ยงยอดนี้ แต่พอผมตัดไปแล้วเขาอาหารที่เคยถูกส่งมาไม่รู้จะไปไหนครับ ก็เลยอัดเข้ายอดนี้เต็มๆ ก็เลยทำให้เนี่ย แทงยอดเร็วกว่า โตเร็วกว่า อ่านี่จากการปฏิบัตินะครับ ส่วนอันนี้ จะเห็นว่าเขายัง แต่ก็น่าที่จะโผล่มาให้เห็นนิดนึงแล้ว ตอนแรกว่ายังไม่แทงยอด ยังไม่มียอด เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ นี่ทำยี่สิบเก้ามีนา ส่วนยอดนั้นนะผมทำยี่สิบเก้าเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเก้าสิ ยอดนั้นอ่ะหนึ่ง หนึ่งเมษาห่างกันไม่กี่วันหรอกครับ เดี๋ยวพอดีมือเดียวเนาะ อุปกรณ์เรายังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ก็ฝาก ผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจกดติดตาม ให้กับทางนานาสาระ นานาสาระเรา ทำช่องมาเพื่อที่จะ สื่อสาร เทคนิคต่างๆ ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะทุกด้านนะครับ เพราะเรามีแนวความคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันมีความน่าสนใจมากมาย เราก็เลยไม่อยากที่จะทำแค่เรื่องเรื่องเดียว เราก็อยากจะศึกษาเรียนรู้หลายๆเรื่อง ผมมีความสนใจหลายๆเรื่องนะครับ ผมก็เลย เออ งั้นก็ทำ ทำคลิปทำอะไร บันทึกไว้ สำหรับผู้สนใจ ทดลองอะไรได้ผลยังไงก็ เอามาโพสต์ ทุกคนก็จะได้รู้ได้เห็นด้วยกัน มีตรงไหนที่ผิดพลาด เราก็จะได้แชร์กัน นะครับ พอไปทำแล้วก็ จะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนกัน <laughs> ทางไหนที่เดินแล้วมันไม่ถูก เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะครับว่า ว้าว มียอดมาอยู่นิดหน่อย แต่ก็ยัง ช้ากว่าต้นนั้นเนาะ ต้นนั้นออกมาแล้ว เห็นไหมครับ อืม กำลังงามเลย กำลังมียอดหน่อยๆออกมาแล้ว ไม่รู้นะ ผมคงจะเปิดไว้เลยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าทางอาจารย์ท่านอื่นเขาทำยังไง เขาจะห่อเก็บไหม ผมคงไม่พันละ แกะเทปเลยล่ะครับ ก็วันที่ยี่สิบเก้า วันนี้วัน ที่สิบแปด เมษาจากยี่สิบเก้ามีนาก็น่าจะกี่วันแล้วครับเนี่ย ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็สองวัน สิบแปดบวกสองก็ยี่สิบวัน เอายี่สิบวันก็เอาละ เอาแค่นี้แหละ แกะเลย แต่ตรงนี้ ผมมัดไว้ให้มันแน่นๆนะครับ ตอนที่ทำ ก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ ยอดก็เริ่มมาแล้วล่ะครับ แต่จะช้ากว่าต้นนู้น เอ้ย ไม่ใช่ต้น พูดผิดอีกละ ช้ากว่า ยอดนี้ ซึ่งยอดนี้จะเร็วกว่า ทั้งๆที่ เสียบทีหลังนะครับ โอเค นี่ก็ใช้เวลาเยอะละ เจ็ดนาทีละ นานาสาระฝากทุกท่านครับ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ให้กำลังใจกันครับ ยังไงเราจะนำคลิปดีๆมาเสนอต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานช่าง งานเกษตร ตกแต่งบ้านนะครับ มีเวลาเราก็จะอัพเรื่อยๆ ทำแล้วก็อัพ ตรงไหนผิดพลาดเราก็จะแจ้ง เราก็จะบอก เผื่อใครสนใจทำก็จะได้ไม่ต้องมาพลาดเหมือนเรา เนาะ สำหรับวันนี้ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม นานาสาระ สวัสดีครับ